นกกระเรียน กูปรี นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร สมัน แมวลายหินอ่อน แรด เก้งหม้อ ละองหรือละมั่ง กวางผา กระซู่ ควายป่า พะยูน สมเสร็จ เลียงผา นกแต้วแล้วท้องดำ